ขาสั้นกับยาว
สวัสดีค่ะทุกคน
คู่ค่ะอาจารย์
วันนี้เราจะพามาเรียนโยคะเอ็กซเรย์นะ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า
ไม่มีปัญหาใช้ได้ค่ะ
เป็นอย่างไรนะคะ เรามาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ กับโยคะเอ็กซเรย์ค่ะนะคะ อันดับแรกเนี่ยเขาจะให้แต่ละคนนะ พับขาให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอามือจับนะคะ แล้วก็ดึงไว้แบบนี้นะคะ ขาแต่ละคนก็ดึงเข่าของแต่ละคนไว้นะคะ อันนี้จะให้เห็นพี่สาวเราทำอย่างไร อ๋อ แล้วก็ดึงไปแบบนี้นี่เอง นี่นะคะท่าแรกนะคะ โอ้ ดูท่าจะหายปวดได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศ แล้วก็ทุกคนสามารถทำตามเราได้เลยนะคะ เป็นท่าแรกของโยคะเอ็กซเรย์ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่แบบนี้ต้องยืดไว้ ยืดนี่ค่ะ จะมีดร.ป่วงนะคะ มาช่วยสอนด้วย อ๋อ จะเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ว้าว ดูท่าจะหายปวดหลังได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห ยืดยืด เขาบอกว่าต้องทำช้าๆนะคะ ยืด ยืด
ช้าค่ะช้า
โอ้ คู่นี้ทำได้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็หุ่นก็ดีด้วยค่ะ
ไปเร็วอีกช้า
ต้องจับคู่ให้แมทช์ด้วยนะคะ ขาสั้นขายาวค่ะ รู้สึกสบายไหมคะ สบาย นี่พับขาเข้านะคะ เป็นเลข 4 นะคะ แล้วก็ปลายเท้าแต่ละคนก็เหยียบไว้ที่เข่านะคะ แล้วก็ดึงไปดึงมาทีนี้เอาสลับขาจ้า สลับขาจ้า สลับขานะคะ ลองดู พอสลับขาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะเส้นใต้ขาเนี่ยจะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน โอเค เห็นภาพบรรยากาศรวมๆด้วยนะคะ ทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะคะ อยากจะโยคะเอ็กซเรย์นะคะ ก็สามารถที่จะทำพร้อมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดไปพร้อมกันก็แล้วกันนะคะ
แล้วช้าๆนะ
ต้องแบบช้าๆนะคะ
โอเคไหม
ลองดูนะคะ
ไปซ้าย
โอเค ซ้าย
นับ หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ค่อยๆค่ะ ยืด
ขวา
ตรงกลางก่อน อย่าเพิ่งไป
ให้พักตรงกลางก่อนนะคะ แหม ใจร้อนจังเลยนะคะ
ไปขวาของพี่เอค่ะ
เอายื
ด นั่นแหละ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 พักยกค่ะ อุ้ย รู้สึกว่าจะหายปวดเมื่อยเลยนะคะเนี่ย
ได้ขา ได้เอว
ได้ขา ได้ช่วงเอว ได้หลัง แทบจะไปหมดทุกท่าเลยนะคะ สามารถทำได้นะ ใครที่ปวดเมื่อย ต่อไปเปลี่ยนท่านะคะ เปลี่ยนท่านะคะ เท้ากับเท้ามาชนกัน เหมือนกับเราเคยเล่นตั้งแต่เด็กเลยเนาะ เหมือนกับเราเคยเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ขาออก
อ๋อ
แล้วจับมือแบบเมื่อกี้ มัดข้าวต้มเมื่อกี้
อ๋อ
โอ้ บางคนมือสั้นมือยาวด้วย
ใช่ไหม งานหนัก
เอาก้นนี้
กางขาออกนะคะ มือนี่จับเหมือนเดิมนะคะ
เสือพี่ปิ้นแล้ว เดี๋ยวมันหัก ขอบคุณค่ะ อ่ะ ยืดขาออก เป็นไง มันตึงตรงไหน
มันจะรู้สึกตึงที่ขานะคะ เราก็สามารถยืดกล้ามเนื้อแบบง่ายได้ อันนี้ก็จะช่วยไม่ให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บมากนะคะ โอ้ ได้นิดเดียว ไปไม่ได้เลย
ขวา
ขวา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไปซ้าย
ไปซ้ายค่ะ
สอง
สาม สี่ ห้า
เอาตรงกลาง
กลาง
เป็นไง โอ้ ใช่ไหม โอ้โห
อันนี้แค่สองท่าเองนะคะ ที่พี่บอกว่ามันจะตึงที่หน้าขา
คุณยายครับ เดี๋ยวให้ภาพคุณยาย
รอบนี้นะคะ เอาขาชนกันแล้วก็ยกไม่ได้ <laughs> เอาลองดูนะ ใครยกได้ เอายก บางคนนึกว่ายกมือนะคะ ต้องยกขา ลองดูนะคะ ใครจะยกได้นะคะ ตอนนี้กำลังเชียร์ให้ยกให้ได้นะคะ ไม่ได้อ่ะ เอาไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ เอาดูว่าพี่เขาจะยกได้ไหม จะยกได้หรือไม่ จะยกได้หรือไม่ ยกไม่ได้อ่ะ จะยกได้หรือไม่ เพราะว่ามันจะต้องเอาขาชนกันแล้วก็ยกขึ้นให้เป็นตัววีนะคะ ยกสูงๆ เขามีวิธีอยู่นะ แต่ว่าพี่สองคนนี้ยัง ยังไม่รู้วิธี
มันมีเทคนิคนี้มันมีเทคนิค
ตอนนี้ยังได้แค่นี้อยู่ <laughs>
บอกให้ จะไม่หอน
โอ้ นี่ได้แล้ว ยกได้ถูกวิธีแล้ว อ๋อ ลองดูวิธีนะคะ เขาทำอย่างไร ขายาว ขายาว โอ้ โอ้ ได้ ต้องมีตัวช่วย ว้าว
ยอดเลยนะ
อันนี้จะช่วยทำให้
นั่งให้นิ่งๆแล้วยกค่อยๆยกทีละขา
ไม่ตึงนะคะ โอ
เอาขาไปใกล้ๆกัน
้ ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้ค่ะอาจารย์ได้เนี่ยเปิดทวารถูกค่ะอาจารย์
โอ้กลับมาที่พี่นะคะได้แล้ ว ได้แล้วนะคะ
เปิดทวาร เส้นสิกินีค่ะได้ค่ะอาจารย์เปิดทวารทั้ง9 นะทั้ง9มีอะไรบ้าง
โอ้
ก้มลงค่ะคนทางซ้ายก้มลง
ท่าต่อมานะคะหันหลังเข้าหากันค่ะ
พี่กินดึง พี่กินดึง
โย
เห็นไหม ยกเลยค่ะ
ก หนึ่
ยกแขนยกตัวคนนวดนะยกขึ้นไปเลยมันได้นวดหลังหลังมันจะได้นวด
งสองสามสี่ห้านะคะแต่ละคนค่อยทำช้าๆนะคะ
ยกไปทางขวา โยกไปทางขวา
อ้าวสลับ
เอาทางขวาก้มลง
อ้า
ก้มลงก้มลงเยอะๆถ้าจะให้ดีแล้วนั่งขัดสมาธิ
ว จะรู้สึกสบายอ่ะ แล้วกล้ามเนื้อมันจะได้ยืด แล้วเราก็จะไม่ได้เจ็บมากจนเกินไปนะคะ
นั่งขัดสมาธิมันจะถูกยืด มันจะก้มลงได้เยอะขึ้น
อ๋อ ลองนั่ง ถ้าเหยียดแล้วนั่งไม่มาก
ใช่ใช่ต้องนั่งขัดสมาธิ
ก็ลองนั่งขัดสมาธิดูนะคะ
ขวา
โอ
ไปขวาคนไปขวา
้ รู้สึกสบาย
ขวาก่อนค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไปทางซ้ายก้มลง
อ้าว อ้าว เปลี่ยน
นี่เป็นไงสบายไหม ถามเพื่อนนี่สบายไหม
สบายไหมคะ
5 6 7 8 9 10 พอตรงกลางเป็นไง
ลองทำดูนะคะ 8 9 10 โอ้
ยกแค่นี้เหนื่อยเลย แล้วสบายหลังไหม เหมือนหลังถูกนวดใช่ไหมคะมันได้นวดหลังนะมันได้ยืดหลังใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้หลังเราอ่ะมันถูกเหมือนถูกนวดนะมันได้ยืดใช่ไหมคะแล้วแขนเราก็
จะเหมือนเราได้นวดหลังนะคะนวดกระดูกสันหลังนวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็สามารถทำตามได้นะคะ
ได้ถูกยืดด้วยนะทั้งไปทั้งกลับเลยใช่ไหมคะมันได้ถึงไหล่
บางทีทำโยคะคนเดียวมันไม่สนุก เราก็เชิญเพื่อนมาทำแบบนี้ได้ค่ะทุกคน
แล้วก็ได้หลังด้วย
วันนี้เราทำเกือบ
เห็นไหมท่าโยคะเรามีประโยชน์
100 ชีวิตเลยนะคะ
ต่อไป เอาขาตึง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านะคะที่ช่วยผ่อนคลาย
นั่งขัดสมาธิค่ะคนที่นั่งถูกนวดนั่งขัดสมาธินะถ้ายืดถ้างอขาไม่ได้ยืดขาได้ค่ะ
แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อเราได้อย่างดีนะคะ
ไม่เป็นไร
ก็นั่งในลักษณะนี้นะคะ 2คน
เอายัง
แล้วก็เอาเท้ามาถีบไว้ด้านหลังนะคะตรงตูดเลยค่ะ
เอายังดึงไปทางซ้ายไอ้โทษดึงไปทางขวา
แล้วก็ค่อยๆดึ
ดึงยืดโอ้
ง ดึ
ย ชอบดิค่ะเอากรา
ดยืดยืดรากาบ
บเอากราบตรงๆขยับส้นเท้าขึ้นหนึ่งนิ้ว อ่ะ
แล้วก็ขยับส้นเท้าขึ้นอีกนะคะ
ขยับยังอยู่ตรงเอวนะ
ขยับแล้วก็ดึง
เกือบเอว
แล้วเราก็ขยับเท้า
เป็นไง
แล้วเราก็ขยับในการดึงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
สบายไหมถูกนวดสบายไหม อ่ะทีนี้หันหน้านวดเพื่อนมั่งอ้าวเพื่อนหันหลัง
หลังจากเหยียบเสร็จแล้วนะคะ ก็สลับข้างกันแบบนี้ค่ะ
นี่ อย่างรวดเร็ว
ลองดูนะคะ
ไปอย่างรวดเร็ว ทีกูละมึงทีกูละ
ก็สลับมาเปลี่ยนเพื่อนเรานะคะ
เมื่อกี้มึงถีบกูนี่กูถีบมึงมั่ง
ลองดูนะคะถ้าหากใครทำไม่ทันนะคะเดี๋ยว
มา อ่ะ
ลองดูเป็นวิธีง่ายๆนะคะที่เราสะอาดจับเป็นมัดข้าวต้มมัดอย่างนี้เลยนะคะ
จับมัดข้าวต้มไว้อ่ะเอายัง อ้าวมัวแต่เซลฟี่จะเอาไหมคะคู่เนี้ย
แล้วก็เหยียบตูดไว้เลยนะคะ
เพื่อนพร้อมแล้วรออยู่
โอเค
เอาเดิน
ดึงยืด เริ่มที่
1 2 3 4 5โอเค
สะโพกก่อนนะคะ
ตอบค่ะ อ่ะขยับ
ขยับปลายเท้าขึ้นนะคะ
ขยับ การที่เราขยับเราต้องเอาก้นขยับเข้าไปด้วยนะเพราะถ้าก้นไม่ขยับแล้วเพื่อนมันจะเอ็นมากเกินไปแล้วไหล่เราจะถูกดึงมากนะคะเราจะไม่ดึง
ร่วมทำพร้อมกันได้เลยนะคะ
1 2 3 4 5ขึ้น
ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายเท้าเราก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะ จ้า อ่ะสะบักอ่ะพร้อมไหมยัง
แล้วขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ใต้สะบักตรงนี้เหรอคะ
ตอนนี้มาที่ใต้สะบักแล้วนะคะ
เอาจักแล้วอ่ะ อ่ะ
มือก็ยังจับไว้ประมาณนี้นะคะ
ได้ยังพร้อมดึง
แล้วก็ดึงเหมือนเดิมค่ะ นะคะ
1 2 3 4 5คลายค่ะ
ผ่อนคลายนะคะ จะรู้สึกสบายทั้งสองเลยนะคะ
อ่ะทีนี้ แถ มเพื่อนหน่อย ยังค่ะเดี๋ยวจะเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวจะเก็บตังค์แล้วแถม ถ้าแถม
ก็สามารถใช้เท้าเนี่ย
เนี่ยใช่
นวดกดไปได้นะคะ
ถีบอย่างนี้เลยอ่ะถีบจ้ะถีบแถม
ก็จะได้รู้สึกสบายนะคะ
มือไขว้เหมือนเดิม
นวดอย่าใช้ถีบ
ก็ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ
นะคะมือไขว้เหมือนเดิมนะ การไขว้เนี่ยมันจะทำให้เราได้
มือก็ดึงไว้เหมือนเดิมนะคะ
แรงตอนดึงเนี่ยแหละค่ะ
ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้น
กล้ามเนื้อก็
ทำให้หลัง
ไล่ลง
จะไม่ได้บาดเจ็บมากจนเกินไปนะคะ
เราโอ้โห อันนี้อยู่เหมือนย่ำข้าวเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็สามารถที่จะทำได
หลัง้เพื่อนพังเบา
ง่ายๆนะคะ ที่บ้านเราก็สามารถทำได้ใครที่ปวดเมื่อยปวดหลังนะคะ
เบา ใจเย็นค่ะเราจะนุ่มนวลเมตตานะคะเราจะไม่ทำเพื่อนแรงนะเพราะเดี๋ยวเพื่อนมันเอาคืน
เห็นไหมคะ คนที่ถูก เท้าก็จะรู้สึกสบายค่ะ
นะ ระวังที่ดีเดี๋ยวถึงมึงแถมแล้วที่ถีบหลายรอบแล้ว
อย่าสูงอย่าสูง
อ่ะจ๋า นะ
นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถ
ทีนี้อีกกล้ามเนื้อที่เราเจ็บเมื่อกี้เนี่ย เราเอามือจับลูด
ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายสะบักผ่อนคลายไหล่ได้นะคะ
นะคะนวดนวดนะ เนี่ยท่านี้นมก็ใหญ่จังเลย
สามารถนวดได้นะคะ
โอ้
ได้นมจะได้ยิงถูกหัวใจไงใช่ไหมหัวนมอยู่ตรงไหนยิงตรงนั้นเปล่าหัวนมลงอยู่ที่ใครยก
นี่เป็นท่า เช็คไหล่ติดนะคะ
กล้ามเนื้อตรง
ก็ยกแขนขึ้นมานะคะ
สะบักเนี่ย
พยายามให้ชิดใบหูให้ได้
ทีนี้ถ้ายกติดแนวแนะระนาบหูเขาบอกว่าเวลายกถ้ายกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยแสดงว่าบ่าหลังติดแต่ถ้าเรายกเลยหูเราไป รู้สึกไหมรู้สึกตึงมากไหมตึงที่ไหนคะ ตึงหลังบางคน
สามารถเช็คได้นะคะว่าไหล่เราติดแบบไหนนะคะ
เราเช็คได้เลย
เช็คแล้วก็ยกมือแบบนี้ได้นะคะ
นะ จับตรงนี้นะคะเห็นปีกไหมคะปีก